สู่ flywithcream ค่ะ วันนี้ครีมจะพาทุกคนไปดูสำนักงานใหญ่ Emirates ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าหรือว่า Metro Station ที่ดูไบค่ะ วันนี้ครีมจะพาทุกคนไปทัวร์ HQ ของ Emirates นะคะ หรือว่าสำนักงานใหญ่นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นบันไดเลื่อนที่เนี่ยชันมากนะคะ แล้ววันนี้นะเราก็จะนั่งไปประมาณ 10 นาทีได้ก็ถึง Emirates Headquarter แล้วค่ะ ที่นี่นะคะมันจะแบ่งเป็น cabin ผู้หญิงเฉพาะ แล้วก็มี cabin Gold Cabin ถ้าแบบเหมือนอยากได้วิวสวยๆ ไม่อยากไปเบียดกับคนก็ข้างหน้าสุดเลยก็คือ Gold Premium นะคะ มันราคาต่างกันไม่เท่าไหร่เองต่างประมาณ 50 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะรายเดือนนะคะใครจะมาเที่ยวดูไบนะคะ การเดินทางโดยรถไฟฟ้าสะดวกมาก และอันนี้นะคะก็จะเป็นผ่านพวก Emirates Catering หรือว่าครัวกลางผ่าน Terminal 1 นะคะ นั่นก็คือสถานีของสายการบินไทย และก็สายการบินต่างๆ ค่ะ ที่ไม่ใช่สายการบินของ Emirates นะ จะอยู่ Terminal 1 ทั้งหมดเลย และอีกสถานีหนึ่งนั่นก็คือสถานี Terminal 3 นั่นก็คือสนามบินประจำของสายการบิน Emirates คือจอดแค่ Emirates อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนเคยมีของ Qantas ด้วย แต่ว่าเราเป็น partner กันไง แต่ตอนนี้ก็มีแต่ Emirates อย่างเดียวนะ แล้วค่ะไปดูกันต่อเห็นป่าวว่าวิวสวยมาก คือวิวเนี้ยก็จะเห็นเครื่องบินชัดเจน เพราะว่ามันติดอยู่กับสำนักงานใหญ่ Emirates อะก็คือมองเห็นวิวเลย และนี้ก็คือ car park นะคะที่จอดรถ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ สนามบินไม่ใช่ถึงแล้วนะคะ ที่ทำงานของศูนย์ใหญ่สายการบิน Emirates การตกแต่งก็จะมีก้อนเมฆนะคะ เป็นทางเดิน
จากไฟที่ ทุกคนอันนี้ก็คือสถานี Metro Emirates นะ ไปค่ะ
นะคะก็เป็นการตกแต่งผนังโดยใช้เครื่องบินลำเล็กหรือว่าไซส์ SS นะแล้วก็มีการเซ็นรายชื่อต่างๆของคนที่ทำงานในตึกนี้แหละค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีต้นไม้ เพราะว่าข้างบนน่ะเห็นปะเขาพยายามใช้แสงอาทิตย์ให้มันทั่วถึงนะเพื่อให้มันดูสว่างแหละคิมว่า และที่นี่มีด้วยกันจำไม่ได้ว่ากี่ชั้น แต่รู้ว่าหลายชั้น แล้วก็มีfood court ด้วยนะคะ พวก manager นะคะ หรือว่าหัวหน้าลูกเรือก็จะทำงานที่นี่แหละ ศูนย์ใหญ่ที่นี่นะคะก็จะมีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น food court ร้านค้าซึ่งเป็นร้าน duty free รวมไปถึงร้านโทรศัพท์นะคะ อย่างเช่น du Telecom นะคะ รวมไปถึงธนาคารต่างๆด้วย ซึ่งถ้าใครเป็นพนักงานสายการบิน Emirates เราก็จะใช้ Emirates NBD เป็นหลักค่ะ นั่นก็คือแบงก์ของเขานะ เนี่ยอาหารก็จะเป็นโซนๆแบบนี้ healthy บ้างไม่ healthy บ้าง เห็นป่ะมันจะเป็นร้านโล่งๆ เห็นไหมคะ ร้านอะไร Emirates Store ก็คือที่เราซื้อของอย่างเช่นของที่ระลึกตุ๊กตาหมีเครื่องบินต่างๆอะค่ะ
ทุกคนวันนี้นะครีมจะพามาทัวร์ HQ ว่ามีอะไรบ้าง
ที่นี่นะคะ ร้านกาแฟคอสตานะคะ เป็นร้านกาแฟที่เป็น partner กับสายการบิน Emirates ค่ะ ชั้นนี้นะเป็นชั้นที่ศูนย์รวมเลยก็ว่าได้ เพราะมีทั้งร้านอาหาร food court รวมไปถึง Emirates Official Store หากใครอยากซื้อชุดกีฬานะคะ ที่นี่มีหมดค่ะ ใครอยากฝากซื้อนะคะ ก็ติดต่อครีมได้นะ ของที่ระลึกจาก Emirates ค่ะ ไปค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้มันเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้นนะ และที่เนี่ย Manager หรือว่าผู้จัดการของลูกเรือ แอร์โฮสเตสสจ๊วตก็ทำงานอยู่ชั้น 3 นะคะ โฮสเตสสจ๊วตนักบินนะคะ พอรถไปรับเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาติดบัตรเข้างานนะคะ เพื่อไปห้อง briefing room หลังจากนั้นก็จะมีรถบัสไปส่งที่เครื่องบินลำที่เราต้องไปทำงานวันนั้นค่ะ 5 characters ของลูกเรือ Emirates นะคะ 1 Cosmopolitan 2 Progressive 3 Visionary 4 Empathetic 5 Ambitious ประมาณนี้เลยที่เขาต้องการนะคะ นี่นะคะกว่าจะเข้าไปถึงโซนข้างในที่เป็นลิฟต์ได้ เราจะต้องติดบัตรเข้าไปก่อนเท่านั้นค่ะ ไม่งั้นเขาไม่ให้เข้าโดยเด็ดขาด มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นทาดามใช่ค่ะ World Guinness Record ใช่ สถิติใหม่นะคะที่ Emirates ทำก็คือมีผู้โดยสารที่นั่งได้หลากหลายสัญชาติที่สุดในโลกนะคะ ทุกสถิติเขาก็เลยจัดทำเป็นลายสกรีนบนเครื่องบิน Airbus A380 ค่ะ สวยงามจำไม่ได้ว่ามีกี่ชาติแต่รู้ว่าเยอะที่สุดในโลกนะคะไปค่ะ ลงไปดูชั้นล่างกัน จริงๆ แล้วชั้นที่พวกเราตอกบัตรเข้าไป briefing จะเป็นชั้น1แต่เนี้ยคือชั้น G นะคะ เป็นชั้นที่เราจะต้องมาเวลาเรา land มันจะเป็นชั้นที่มีที่ส่งเอกสารนะคะ และรวมไปถึงเวลาเราจะรับบัตรต่างๆ เราก็ต้องมาแผนกนี้แหละ และถัดไปก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ และถัดมานะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟคอสตาอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ bus นะคะ ขึ้นรถกลับบ้าน ก็คือจะมีรถรับส่งลูกเรือนักบินอยู่ที่เดียวกัน และอันนี้นะคะก็จะเป็น duty free ใครทำอะไรเสร็จก็จะต้องมายื่นเพาและอันเนี้ยก็เป็นห้องซักรีดที่เราจะต้องมาส่งฟรีนะ แล้วอันนี้นะคะเราก็ไปถ่ายรูปกันแต่คิดว่าเขาคือใคร และทำไมคลิปเขาเกิดอะไรขึ้นตามกันได้คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คลิป